เสียงกระซิบจากขุนเขา ได้นำพาเรามาสู่ดินแดนที่ซึ่งตำนานและลมหายใจของธรรมชาติหลอมรวมเป็นหนึ่ง ที่ซึ่งผืนน้ำเป็นสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ราวกับอัญมณี ยอดเขาถูกปกคลุมด้วยหิมะขาวโพลน ดุจมังกรที่หลับใหล กาลเวลาถูกหยุดไว้ใต้แสงโคมสีแดงฉาน และเรื่องราวถูกเล่าขานผ่านเงาสะท้อนบนผืนน้ำที่นิ่งสงบ ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อค้นหามนต์สะกดแห่งลี่เจียง เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นณที่แห่งนี้ เมืองโบราณต้าเอี้ยน ศูนย์กลางของอาณาจักรหน้าสีที่เคยรุ่งเรือง ที่ซึ่งกาลเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ทุกย่างก้าวบนพื้นหินที่ขัดมันวาววับนับพันปี คือการเดินทางย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์ ที่นี่ไม่มีกำแพงเมืองเหมือนเมืองโบราณแห่งอื่นในจีน ว่ากันว่าเพราะผู้ปกครองในสมัยนั้นมีแซ่มู่ ซึ่งหากนำไปใส่ในกรอบจะกลายเป็นคำว่า คุน ที่แปลว่าติดกับหรือถูกล้อม พวกเขาจึงเชื่อว่าการสร้างกำแพงเมืองจะเป็นลางร้าย นี่คือเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในความเชื่อของชาวนาซี ลำธารน้อยใหญ่ที่ไหลรินมาจากภูเขาหิมะมังกรหยก หล่อเลี้ยงชีวิตและแทรกตัวไปตามตรอกซอกซอย กังหันน้ำไม้โบราณยังคงหมุนเอื่อยๆ ขับกล่อมเรื่องราวแห่งอดีต เสียงน้ำไหลผสมกับเสียงจอแจของผู้คน กลายเป็นบทเพลงอันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ เมื่อแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เมืองโบราณจะถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งด้วยแสงสีจากโคมไฟนับพันดวง ภาพของชายคาที่ซ้อนทับกันภายใต้แสงจันทร์ คือภาพจำที่จะตราตรึงอยู่ในใจของผู้มาเยือนไปตลอดกาล ไม่ไกลจากความวุ่นวายของเมืองโบราณ มีสถานที่แห่งหนึ่งที่ความสงบเข้าปกคลุม สวนสาธารณะยูฉวน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อสระมังกรดำ ที่นี่คือจุดที่ธรรมชาติและสถาปัตยกรรมหลอมรวมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตำนานเล่าว่า ในสระแห่งนี้เคยมีมังกรดำอาศัยอยู่ ทำให้ผืนน้ำมีสีเข้มดุจมรกต และเมื่ออากาศเป็นใจ เราจะได้เห็นภาพที่งดงามที่สุดภาพหนึ่งของลี่เจียง ภาพเงาสะท้อนของสะพานห้าช่อง และศาลากลางน้ำทอดตัวอยู่เบื้องหน้า โดยมีฉากหลังเป็นยอดเขาหิมะมังกรหยกที่ขาวโพลน ราวกับภาพวาดของจิตรกรเอก ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมตงป่า ซึ่งเก็บรวบรวมมรดกทางภูมิปัญญาของชาวนาซีเอาไว้ ทั้งอักษรภาพโบราณ ตำรา และเครื่องใช้ในพิธีกรรม มันคือหน้าต่างที่เปิดให้เราได้มองลึกเข้าไปในจิตวิญญาณของดินแดนแห่งนี้ ลองเดินเล่นรอบสระ ปล่อยให้ใจได้ซึมซับความสงบนิ่งของผืนน้ำ ฟังเสียงลมที่พัดผ่านทิวหลิว และเฝ้ารอ ช่วงเวลาที่มังกรหยกจะเผยโฉมออกมาทักทายจากบนฟากฟ้า นี่คือมนต์สะกดที่แท้จริง และแล้ว เราก็เดินทางมาสู่เป้าหมายหลัก ยอดเขาที่ชาวนาซีเชื่อว่าเป็นที่สถิตของเทพเจ้า ภูเขาหิมะมังกรหยก ทิวเขา 13 ยอดที่ทอดตัวยาวคล้ายมังกรกำลังหลับใหล ปกคลุมด้วยหิมะขาวบริสุทธิ์ตลอดทั้งปี การเดินทางขึ้นสู่ยอดเขาที่ความสูงกว่า 4,500 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลด้วยกระเช้าไฟฟ้า คือประสบการณ์ที่น่าทึ่ง เราจะค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไป ผ่านทิวทัศน์ของป่าสนโบราณ จนกระทั่งทะลุผ่านม่านเมฆ เผยให้เห็นโลกอีกใบที่อยู่เบื้องบน ณ จุดชมวิว อากาศที่เบาบางและความหนาวเย็นจะทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนหลังคาโลก ธงมนต์หลากสีสันโบกสะบัดตามแรงลม ส่งคำอธิษฐานของผู้คนขึ้นไปสู่สรวงสวรรค์ เบื้องล่างคือธารน้ำแข็งไปสุยหมายเลข 1 ธารน้ำแข็งที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรมากที่สุดในโลก ทุกย่างก้าวบนนี้ต้องใช้ความพยายาม แต่รางวัลที่ได้กลับมาคือทัศนียภาพอันยิ่งใหญ่สุดจะบรรยาย ความรู้สึกของการได้พิชิตยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ คือความทรงจำที่จะเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล หลังจากลงมาจากความยิ่งใหญ่ของยอดเขา มังกรหยกได้มอบของขวัญอีกชิ้นหนึ่งซ่อนไว้ในอ้อมกอดของมัน หุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน หรือไปสุยเหอ ธารน้ำที่ไหลลงมาจากการละลายของหิมะบนยอดเขา สิ่งที่ทำให้ที่นี่พิเศษ คือสีของน้ำที่เป็นสีฟ้าเทอร์ควอยซ์สดใส เกิดจากแร่ธาตุต่างๆ ที่ละลายปะปนมาในวันที่ฟ้าโปร่ง หุบเขาแห่งนี้จะมีรูปร่างโค้งคล้ายพระจันทร์เสี้ยว และเมื่อมองลงมาจากยอดเขา มันจะดูเหมือนพระจันทร์สีน้ำเงินดวงหนึ่งวางอยู่กลางหุบเขา นี่คือที่มาของชื่ออันแสนโรแมนติก ธารน้ำลดหลั่นกันเป็นชั้นๆ เกิดเป็นทะเลสาบเล็กๆ 4 แห่ง ทะเลสาบกระจก ทะเลสาบสีน้ำเงิน ทะเลสาบพระจันทร์ และทะเลสาบคลื่นหยก แต่ละแห่งมีสีสันและความงามที่แตกต่างกันไป เราจะได้เห็นจามรีสีขาวที่ถูกประดับประดาอย่างสวยงาม ยืนรอให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพด้วย บ้างก็ว่ามันคือสัตว์พาหนะของเทพเจ้า การได้มายืนอยู่ณที่แห่งนี้ เหมือนได้หลุดเข้ามาอยู่ในดินแดนแห่งเทพนิยาย ที่ซึ่งทุกอย่างงดงามเกินกว่าจะเป็นเรื่องจริง ลี่เจียง คือดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความเชื่อ และทิวทัศน์ที่สะกดทุกลมหายใจ จากเมืองโบราณที่มีชีวิต สู่ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ที่ท้าทาย และจบลงที่ธารน้ำแห่งสรวงสวรรค์ มนต์สะกดของที่นี่จะยังคงอยู่ รอให้คุณได้มาสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง
การเดินทางของเราในวันนี้จบลงแล้ว แต่การเดินทางของโลกใบนี้ยังคงดำเนินต่อไป หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อร่วมเดินทางค้นหามนต์สะกดบทต่อไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ครับ